ได้โอเคคราวนี้คลายกล้ามเนื้อ เอา ช้าๆไม่ต้องเร็ว สามรอบนะครับ ขึ้นลงขึ้นลง ได้หรือยังครับ ไม่ต้องเร็วช้าๆให้คนไข้สบายสบาย ได้ยังครับ เอาช้าๆแล้วค่อยๆไปไม่ต้องรีบเร่ง โอเคขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าว
ใช่
เอาขูดลงไป ขูดที่บ่าหลังบ่าทั้งบ่านะครับกล้ามเนื้อบ่านะโอเค ได้ยังครับ โอเคได้แล้วครับเปลี่ยนด้าน มาอยู่ด้านขวาของคนไข้ เปลี่ยนด้านขวาครับ
จ้าหน่อยจ้าหน่อยต้อง
เปลี่ยนด้านขวา ได้ยังครับ โอเคคลายกล้ามเนื้อ เร็ว ขึ้นลงลง สองรอบสามรอบคลายไป ขึ้นลงลง
มันย้อนแสง ทางนี้
เสร็จหรือยังครับ
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย สัก1 นาทีก็ได้เวลายังมีเหลือนักอยู่
เสร็จหรือยังครับคลายกล้ามเนื้อ เอาต่อไปถ้าขูดมะพร้าวเร็วยกมือมา จึ๊กจึ๊กเอาจึ๊ก ได้ยังขูดมะพร้าว โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา เสร็จหรือยังครับ ไปอยู่บนหัวคนไข้เร็ว ถ้าหมุน ถ้าหมูแป้งนะเอา หมุนทวนนาฬิกาได้หมุนตามนาฬิกาก็ได้เอาหมูแป้งเข้าไป เอาหมูแป้ง ได้ยังครับ อ้าว ได้นะโอเค45 องศา ไปอยู่ด้านขวา ดูดิดู45 องศาเอาหัว เขาไปอยู่ด้านซ้ายบิดหัวมาที่หาเราบิดหน้าไปที่หาเรา ได้ยังครับ ใครไม่ได้เร็วยกมือขึ้น ได้ยังครับ โอเค เอามือมามือซ้าย แตะบ่า แล้วมือขวา เอาแล้วนะได้ยังครับ เดี๋ยวดูก่อนครับดูแบบนะครับ ได้ยังครับได้ยังครับปุ๊บเลย ปุ๊บ เอาขยับมาอยู่ด้านซ้ายของคนไข้45 องศา ได้ยังครับ45 องศาเอาเบียดหน้าคนไข้มาทางนี้หันหน้ามาหาเรา หันหน้าคนไข้มาหาเรา ดังนี้นะครับ ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างครับ ได้ยังครับข้างหลังได้ยังครับ ข้างหลัง หลวงพี่ได้ยังครับ เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนได้แล้ว เร็วมือขวามา ยกมือก่อนยกมือขวามา ยกมือก่อน มาแตะนี่ เอามือซ้ายมาข้างบนนี่ ได้ยัง เอาปุ๊บ วุบ เสร็จแล้วไปอยู่ด้านหัวบนหัวคนไข้ อยู่บนหัวคนไข้ครับคนไข้นอนก้มๆโอเค เสร็จหรือยังครับ เอาท่าพนมมือ ท่าพนมมือ โอเค อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สามรอบอึ๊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 บอีกรอบอึ๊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 บ เสร็จหรือยังครับ อ้าวย้ายไปอยู่ด้านขวามือของด้านซ้ายมือของคนไข้ ท่าผีเสื้อเร็ว เอามือซ้ายมา แล้วมือขวาอย่างนี้ กดบิดกระแทก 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 กดบิดกระแทกหมุนอย่างนี้ เอาสองรอบสามรอบเลย กดบิดกระแทก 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 กดบิดกระแทกโอเค เอาอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ย เอา กดปีกกระแทก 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 กดปีกกระแทกเอา อ้าว ได้ยังครับ อ้าว ประมาณนี้กดไปโจก เดี๋ยวชมพ่อ
เว่ยจงเฉียว
ว่าตามก่อน
เว่ยจงเฉียว
เบื่อจงเฉียว ว่าตามก่อนป่วยจงเฉียว เอียวจนพ่อ กุดไปจง เรานี่หากดตรงกลางมาลงมาขึ้นมาลงดูตรงกลางอยู่นี่ เอามือเข้าไปแล้วก็กดหรือยังกดหรือยัง เอากดมือนี่มือนี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเนอะ ตรงนี้ทับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว ได้ยังครับ ได้ยังครับ อ้าวต่อไป ยกขาขึ้นมา เสียบข้อหมู จึ๊กจึ๊กจึ๊กสามครั้ง เสียบนี้ดูขาดูขานี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ทับขาไป ทับขาไปสุดๆเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้ธนูก่อน ลืมไป ท่าธนูก่อนขอโทษท่าธนูก่อนเอายกขาขึ้นครับ ยกขานี่ก่อน เอามือขวาเสียบ ได้ยังครับ เอาได้ยังครับเอากด จึ๊ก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  ได้ยัง ได้ยังครับเอาเปลี่ยนท่า มานั้น อาจจะมือขวามาเสียบมาด้านนอก ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง แล้วมือนี่เนี่ยข้างบน จึ๊ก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  วางลงไป อันนี้เปลี่ยนด้านกลับด้านกลับด้านกลับด้านเร็ว ผมไม่อยาก น่าจะดูจริง โอเค เอามือขวามาเร็วจะ มือซ้ายมือซ้ายเยกมือขึ้น มือซ้ายมาดี ได้ยังครับ ได้ครับโอเค นี่จึ๊ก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  ได้ยังครับ อ้าวเปลี่ยนมือ สลับมือสลับมือเอามาด้านนอกนี่ มือซ้ายมาด้านนอกนี่เดี๋ยวเอา จึ๊ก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  เอาได้ยังครับ เสร็จแล้วที กดไปจง ยาวจนท่อง ยาวจงท่อง หัวจงเขียว ยาวจงท่อง หัวจงเขียว เอาโอเคกดด้านกลางนี่กด หาจุดตรงกลางนะครับ กดไปเอาเลยนับไป1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วยังครับ เอาเสียบคอหมู เอามือมานี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอามือ กดแล้วจึ๊กจึ๊กได้ยังได้ยังครับ กดด้านในเอามือขวากดด้านใน1 2 3เปลี่ยนกดด้านนอกเอามือซ้ายมากดด้านนอกเปลี่ยน1 2 3ถือนี่ก่อนนี้1 2 3 อ้าว ทีนี้เปลี่ยนด้านข้าง เปลี่ยนด้านซ้าย เข้ามากด หาจุดตรงกลางหาได้เขาเริ่มมากด มือกดเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วเสียบขาหมู ขึ้นมาขึ้นมา จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กแล้วจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อ้าวกดด้านในเอามือด้านใน กดใน1 2 3เปลี่ยน ถือขาไว้1 2 3เสร็จแล้วครับ อ้าวทุบ ข้างขวาก็ทุบด้วย